เราจะให้โอกาสกับผู้ถือหุ้นกู้เดิมนะครับที่ถือ SIRI25DC สามารถที่จะเข้ามาจองซื้อได้ก่อนกลุ่มอื่น โดยการจองซื้อเนี่ยก็คือจะเป็นในลักษณะมาก่อนได้ก่อนนะครับหมดแล้วก็หมดเลย หุ้นกู้เราเนี่ยออกในจำนวนจำกัดนะครับสำหรับกรณีที่ เรามีหุ้นกู้เพียงพอสำหรับการจัดสรรให้กับผู้สนใจลงทุนทั่วไปนะครับ เราก็จะเปิดทำการจองซื้อผ่านทางแอปพลิเคชันเป๋าตังในเวลา 8:30 น.ของวันที่ 3 ธันวาคม โดยขอให้ท่านผู้สนใจเนี่ยติดตามข่าวสารตัวนี้ผ่านทางหน้า notification หรือการแจ้งเตือนบนแอปพลิเคชันเป๋าตังครับ สวัสดีครับ ผมกฤชกร นนทนาคร Head of Debt Capital Market ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนครับ ธนาคารกรุงไทยนะครับกับบริษัทแสนสิริจำกัดมหาชนเนี่ยจริงๆความร่วมมือเนี่ย แสนสิริเองเป็นลูกค้าของธนาคารกรุงไทยเป็นระยะเวลาที่ยาวนานแล้วนะครับแล้วก็แสนสิริผมต้องบอกว่าเป็นลูกค้าในกลุ่มที่เป็น Pilot Issuer นะฮะหรือเป็นรายแรกๆนะครับที่มาร่วมกับกรุงไทยในการออกเป็นหุ้นกู้ดิจิทัลบอนด์นะครับก็ความร่วมมือนี้ เราทำกันมา ค่อนข้างที่จะเป็นระยะเวลาพอสมควรแล้วตั้งแต่เราออก Product Digital Bond บนเป๋าตังนะครับซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาแสนสิริก็มีการออก Digital Bond กับธนาคารกรุงไทยมาเรื่อยๆนะครับครั้งนี้เองที่จะมีการออกเนี่ย ก็จะเป็นการออกเพื่อจะไถ่ถอนหุ้นกู้ชุดเก่าที่ออกแบบดิจิทัลนะฮะก็คือ SIRI25DC ที่จะครบกำหนดนะครับครั้งนี้ก็จะเป็นการให้สิทธิ์กับผู้ลงทุนเพื่อที่จะมาจองซื้อครั้งใหม่หุ้นกู้ชุดนี้นะครับก็จะเป็นหุ้นกู้ชนิดระบุผู้ถือนะครับไม่มีประกันนะครับมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้นะฮะไม่ด้อยสิทธิ์นะครับ หุ้นกู้จะอายุ 3 ปีนะครับจ่ายดอกเบี้ยที่ 3.6% ต่อปีนะครับโดยที่หุ้นกู้ทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของเป็นดิจิทัลนะฮะจะมีการชำระดอกเบี้ยชำระคืนเงินต้นอะไรก็จะผ่านทาง wallet เป๋าตังนะครับของธนาคารกรุงไทยเราจะเห็นได้ว่า ในยุคปัจจุบันนี้นะครับอัตราดอกเบี้ยในตลาดเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะต่ำพอสมควรเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าผู้ลงทุนเองก็คงจะมองหาผลิตภัณฑ์การลงทุนนะครับที่ตอบโจทย์นะฮะที่ตอบในเรื่องของ การมีดอกเบี้ยเพื่อจะมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะครับรวมถึงความสะดวกสบายในการลงทุนแล้วก็สภาพคล่องในการลงทุนกรณีที่ท่านมีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงินนะครับเพราะฉะนั้นหุ้นกู้ของแสนสิริ ที่ออกในลักษณะของดิจิทัลบอนด์เนี่ยจะสามารถที่จะตอบโจทย์ท่านได้ทุกอย่างเลยด้วยดอกเบี้ยนะครับซึ่งค่อนข้างที่จะสูงนะครับ 3.6% ต่อปีนะครับ อายุเองก็ไม่ได้นานมากนะฮะ3 ปีนะครับรวมถึงสภาพคล่องที่อย่างที่ผมเรียนว่าสามารถที่จะซื้อขายได้อย่างสะดวกคล่องแคล่วนะครับ24 ชั่วโมง 7 วันต่อสัปดาห์นะครับผ่านทางแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่การทำหุ้นกู้ดิจิทัลของเราเนี่ยก็พิสูจน์มาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วว่ากระบวนการทั้งหลายเนี่ยโดยเฉพาะในเรื่องของการซื้อขายเนี่ยมันทำให้ ผู้ลงทุนเนี่ยก้าวขึ้นไปในการซื้อขายหุ้นกู้ในอีกรูปแบบอีกระดับหนึ่งเลยอันนี้ก็คือเป็นประโยชน์ของดิจิทัลบอนด์ที่แท้จริงนะครับก็สามารถที่จะเข้าถึงการลงทุนได้ง่ายขึ้นนะครับอันนี้คือประโยชน์อย่างแรกนะครับประโยชน์อย่างที่2นะครับก็คือสภาพคล่องในการลงทุน สมัยก่อนเนี่ยถ้าเราซื้อหุ้นกู้เนี่ยการที่เราจะซื้อจะขายหุ้นกู้เนี่ย มันทำได้ลำบากนะครับแต่วันนี้เองเนี่ยเราสามารถที่จะเข้าผ่านแอปพลิเคชันได้แล้วก็สามารถที่จะกด มือถือของท่านเนี่ยเพื่อที่จะซื้อขายได้เนี่ย ความสะดวกตรงนี้นะครับก็เป็นประโยชน์แก่ผู้ลงทุนอย่างชัดเจนหุ้นกู้เนี่ยชำระดอกเบี้ยให้กับท่านผ่านทาง wallet ของเป๋าตังนะครับทุกๆ3เดือนโดยในการจองซื้อเนี่ยท่านสามารถที่จะลงทุนขั้นต่ำ ได้แค่เพียง 1,000 บาทได้นะครับเป็นจำนวนที่เรียกว่าทุกคนสามารถเข้าถึงการลงทุนได้นะครับและท่านก็สามารถที่จะจองซื้อสูงสุดได้เนี่ยท่านละไม่เกิน50ล้านบาทก็ต้องเรียนท่านผู้ลงทุนนะครับว่าเวลาที่เราจะเลือกซื้อหุ้นกู้เอกชนเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งก็คือเราจะต้องดูในเรื่องของอันดับความน่าเชื่อถือนะครับอันดับความน่าเชื่อถือจะเป็นตัวบ่งบอกว่าหุ้นกู้ตัวนี้เสี่ยงมากเสี่ยงน้อยนะครับโอกาสที่ท่านจะ เสียกับการลงทุนมีมากน้อยขนาดไหนหุ้นกู้ของแสนสิริครั้งนี้นะครับที่เป็นในรูปแบบดิจิทัลนะครับ ตัวบริษัทแสนสิริเองได้รับการจัดอันดับความน่าเชื่อถือที่ระดับ Triple B บวกนะครับจากบริษัท Tris Rating นะครับรวมทั้งตัวหุ้นกู้เองก็ได้รับการจัดอันดับความน่าเชื่อถือที่ Triple B บวกเช่นกันนะครับอันดับนี้ก็บ่งบอกว่าเป็นอันดับซึ่งอยู่ในเกณฑ์ของบริษัทความน่าเชื่อถือนะฮะที่สามารถที่จะลงทุนได้แน่นอนว่าในการลงทุนทุกประเภทนะฮะย่อมมีความเสี่ยงนะครับ ที่ผมเรียนในตอนต้นว่าความน่าเชื่อถือ Triple B บวก มันก็จะมีความเสี่ยงมากกว่า Triple A อันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะฮะในขณะเดียวกัน กฎพื้นฐานของการลงทุนเลยนะครับ High risk high return นะครับเสี่ยงมากก็ได้ผลตอบแทนสูงขึ้นเสี่ยงน้อยผลตอบแทนก็ต้องต่ำลงนะครับอันนี้เป็นกฎขั้นพื้นฐานเลยนะครับแต่ว่าที่ผ่านมาเองเนี่ยสำหรับบริษัทแสนสิริ จำกัดมหาชนเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะครับเป็นบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะครับหลายๆท่านอาจจะเป็นลูกบ้านของบริษัทแสนสิริด้วยซ้ำไปนะครับก็ในตัวการพิจารณาในเรื่องของความเสี่ยงความน่าเชื่อถือผลการดำเนินงานฐานะการเงินของบริษัทเนี่ยผมก็อยากจะแนะนำให้ ท่านนักลงทุนเนี่ยก็ควรจะต้องเข้าไปศึกษานะครับเรามีหนังสือชี้ชวนที่แจกจ่ายเดี๋ยวนี้ท่านผู้ลงทุนก็สามารถที่จะเข้าไปศึกษาเข้าไปดูข้อมูลนะครับได้จากเว็บไซต์ของสำนักงานกลต.ได้อย่างง่ายดายนะครับก็ขอให้ท่านไปศึกษาข้อมูลพวกนี้ให้ครบถ้วนนะครับจะได้เห็นว่าในเรื่องของความเสี่ยงต่างๆเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วก็มันเหมาะสมกับความเสี่ยงที่ตัวผู้ลงทุนรับได้ในการลงทุนไหมนะครับเราจะให้โอกาสกับผู้ถือหุ้นกู้เดิมนะครับที่ถือ Siri 25DC สามารถที่จะเข้ามาจองซื้อได้ก่อนกลุ่มอื่นโดยการจองซื้อเนี่ยก็คือจะเป็นในลักษณะมาก่อนได้ก่อนนะครับหมดแล้วก็หมดเลยหุ้นกู้เราเนี่ยออกในจำนวนจำกัดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ท่านนักลงทุนเนี่ยเข้ามาทำรายการให้รวดเร็วเราเปิดให้จองซื้อเนี่ยตั้งแต่ 8:30 น.ของวันที่ 1 ธันวาคมนะครับจนถึง 15 น.ของวันที่ 2 ธันวาคมสำหรับผู้จองซื้อกลุ่มแรกนะครับแต่ถ้าหุ้นกู้หมดก่อนเนี่ยเราก็ปิดระบบก่อนสำหรับกรณีที่ เรามีหุ้นกู้เพียงพอสำหรับการจัดสรรให้กับผู้สนใจลงทุนทั่วไปนะครับ เราก็จะเปิดทำการจองซื้อผ่านทางแอปพลิเคชันเป๋าตังในเวลา 8:30 น.ของวันที่ 3 ธันวาคม นะครับโดยขอให้ท่านผู้สนใจเนี่ยติดตามข่าวสารตัวนี้ผ่านทางหน้า notification หรือการแจ้งเตือนบนแอปพลิเคชันเป๋าตังครับสำหรับท่านที่ยังไม่เคยลงทุนใน Wallet ซื้อขายหุ้นกู้นะครับวันนี้ท่านสามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตัง ผ่านทาง Google Store หรือผ่านทาง App Store นะครับแล้วท่านก็สามารถที่จะลงทะเบียนนะครับจัดทำแบบประเมินความเสี่ยงของตัวเองนะครับกรอกข้อมูลต่างๆให้ครบถ้วนนะครับเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนที่จะถึงวันที่เราจะมีการเปิดให้จองซื้อหุ้นกู้แล้วอีกอย่างหนึ่งสำหรับท่านที่มีประสบการณ์ในการลงทุนผ่าน Wallet ซื้อขายหุ้นกู้บนแอปพลิเคชันเป๋าตังแล้ว ก็อย่าลืมเติมเงินให้เรียบร้อยหรือผูกบัญชีธนาคารกรุงไทยให้เรียบร้อยเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนการจองซื้อจริงนะครับ